สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาแนะนำ เหรียญดีที่น่าแขวนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะฮะ เจ้าสัวหลวงปู่หา วัดสักกะวันนะอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่นะฮะ หลวงปู่เนี่ย ครึ่งองค์นะครับ เห็นไหมฮะแกะได้งดงามมาก ดุจมีชีวิตเลยนะฮะ ด้านหน้ามี รูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนื้อนี้เนี่ยเป็นเนื้อโลหะพิเศษนะฮะ จัดสร้างแค่ 31 เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญตอกรวมโค้ดรวมโค้ดคือด้านซ้ายมือองค์พระนี่นะฮะจะตอกโค้ดคำว่ามะอาอุนะฮะ ตอกหมายเลขกำกับนะฮะด้านขวามือองค์พระนะฮะหมายเลข 11นะฮะ ด้านล่างจะมี ตัวหนังสือนะฮะเขียนว่าพระญาณวิราช เถระนะฮะด้านบนจะมีตัวหนังสือเขียนว่าเจ้าสัวนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญหกเชื่อมนะครับ ด้านหลังนี่นะฮะจะมีตัวหนังสือด้านบนนะฮะเหนือยันขึ้นมานะฮะมหามงคลนะครับ ศิษย์กาฬสินธุ์นะฮะ จัดสร้างถวายนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี 2563 นะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะฮะ มีน้อยสร้างน้อยมากแค่ 31 เหรียญนะครับ ดูครับ แกะได้สวยมากนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ